ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำ การเลือกซื้ออุปกรณ์ หรือการเลือกใช้ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ Impact drive หรือไขควง กระแทกแล้วกันนะครับ เมื่อก่อน และตอนนี้ ผมใช้ เป็นตัว milwaukee ขนาด 12 โวลต์อยู่ ตัวนี้เป็นเจนแรกๆ เป็นมอเตอร์แปลงถ่าน ก็ใช้มา 5 ปีแล้ว มอเตอร์ตายไปแล้วตัวหนึ่ง ก็กำลังจะทำคลิป เกี่ยวกับการเปลี่ยนมอเตอร์ ของเดิมเป็นมอเตอร์ลูกนี้ครับ ตอนนี้ผมสั่งเปลี่ยนใหม่ไปแล้ว กำลังเขาดีไหม ก็ประมาณ100 กว่านิวตัน พลัง เหมาะมืออยู่ แต่บางตัวก็เอาไม่อยู่ เพราะมันต้องใช้แรงมาก แรงขันมากกว่านั้น ก็ใช้งานดีครับ คล่องตัว เยอะอยู่ แต่ ด้วยความที่ผมเป็นสาย บ้าพลังแล้วกัน ไปเลือกเอา AEG มาใช้งานอ๋อตัวมิวนั่น แรงมันน้อย ก็เลยมาเอาตัวนี้ AEG แรงเยอะกว่า ขนาดเล็กกว่า รอบปี๊ดกว่า โหมันมาก แต่เป็นการเตือนแล้วกันนะครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น คือผมเอาไปเจาะ ใช้ดอก JD เจาะ ถามว่าแรงบิดมันเยอะ อะไรมันเยอะ และเราใช้ของที่ไม่มีคุณภาพ กับเขา มันเลยเกิดการหัก ให้หักไม่เท่าไหร่หรอก หักเสร็จ ดันเอาไม่ออกด้วย นี่รอยเชื่อมเลย พยายามจะเชื่อมออก ไม่สำเร็จ รูมันเล็กจัด และมันเข้าไปลึก ถึงกับน้ำตาไหล ต้องจอดทิ้งไว้เนี่ย เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ และหลังจากนั้นมาไม่เข็ด ก็ ไปเอามิวตัวใหญ่มาเลย 18 โวลต์ แรงบิดนี่ปี๊ดมาก เนี่ยเบอร์ 1 ตอนนี้ ผมใช้ได้แต่เบอร์ 1 เบอร์ 2 นี่ นานๆใช้ที เบอร์ 3 แล้วแทบไม่ได้ใช้ เนี่ยฟังเสียง คือ ทั้งรอบ และกำลังเนี่ยมันรุนแรงมาก รุนแรงมากจริงๆ ต้องยอมรับ แต่ บางอย่าง แรงไปก็ใช่ว่าจะดี เพราะหนึ่ง มันเป็น Impact แกนมันเล็ก ผมก็ไปต่อ ใส่พวก แกนแปลงจาก Impact มาเป็นใช้กับบล็อกกระแทก ใช้กับบล็อก ใช้กับลูกบล็อก ถามว่าดีไหมก็ดี แต่เห็นไหมครับนี่ ขาด คากลมเบี้ย ไม่ให้ตัวเดียว มี2ตัว ตัวนี้เป็นตัวต่อของมิวด้วยนะ ขาดเหมือนกัน ไม่รอด แต่ ถึงมันขาดแล้วเนี่ย เราก็ใช้งานต่อได้คือ ต้องยอมรับอย่างว่า ถ้าตัวต่อยี่ห้อดีเนี่ย มันส่งผล ทำให้เราเนี่ย เวลามันขาดแล้วอะ ตัวเหล็ก พวกนี้ มันไม่มีรอยบิด คือ ถ้าเหล็กมันแก่งพอเนี่ย มันขาดก็จะขาดเลยโดยที่ตัวมันเนี่ย ไม่บิดเสียศูนย์ ไม่เหมือนอย่างที่พวกนี้เห็นไหม รอยขาดมันไม่ลักษณะเฉือน มันเป็นลักษณะ มันพยายาม อ่อนตัวแล้วก็บิดขาด คือมันจะมีการเสียรูปก่อน ทำให้มันแน่นในรู และจะเอาไม่ออก ก็ ฝากเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ ชอบของกำลังเหลือๆควรจะเลือกใช้ ให้เหมาะกับ กำลังของงานมากกว่า ฝากเตือนไว้ครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่มาใช้กับ พวกอุปกรณ์กำลังเหลือพวกนี้ เราต้องเลือกวัสดุที่มันดีนิดนึง มียี่ห้อหน่อยครับ เพื่ออะไร เพื่อ ให้มันอยู่กับเราได้นานดีกว่าไปทิ้งครับ อย่างผมเนี่ย ต้องทิ้งละ1ตัว ทิ้งแบบ ชอบนะ ชอบอยู่ แต่ มันใช้ไม่ได้ก็ต้องทิ้งแล้วครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ